เสียงเขา ได้ฟังวังเวง แวว สิ้นหวังแล้ว รักเรา จึงเศร้ามอง เห็นกันมา เขาแห่มา น้ำตานอง จึง มองอนาถแทบขาด ใจ สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับที่ฟรีศรีสาครครับ
คู่มาคู่ไม้ต้องไกล กลับมาลา แสนเลว เพราะเลวแล้ว ลืมความรักครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษา ลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ให้อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ วาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้ จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดไฟ ในน้ำลันตำต่อ จะมาขอฝันข้างเลิกล้างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้ว เขาเปลี่ยนแนวหลัก ทาง แต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนย้ายผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคล้ำช้ำระดี ต้องอกหัก รัก ต้องอกหักรักสลาย ไม ยกันมาหญิงคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้า นี้ รอให้หมนมองมัวชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้บาปน้ำมา ช้ำใจ ไปนาน
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นเพลงของคุณพึ่ง
ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์เรามาร้องเพื่อรำลึกนึกถึง
ค่ะ
ราชินีเพลงลูกทุ่งที่โด่งดังแล้วก็คนรู้จักทั่วโลกก็ว่าได้
ใช่ค่ะน้องยิปซีก็จริงๆแล้วเนี่ยงานแม่พึ่งนะคะหนูมาทุกปีแต่ว่า2
จ้ะ
ปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิดนะคะ
ไม่ได้จัด
ก็เลยไม่ได้จัดไม่มีโอกาสได้มานะคะก็วันนี้ครบรอบ30
จ้ะ
ปี
30 ปีก็เลขที่ให้ก็เป็น30หรือไม่ก็ 03นะ
นะคะ เลขสวยด้วย
ห้ามให้หวย
กูไม่ได้ให้กูบอกเฉยๆใครเชื่อ
อ๋อไม่เป็นไรบอกเฉย
ค่ะ
ก็ไปแทงไม่เชื่อก็แล้วแต่ต้องออกมาอย่าเสียดายก็แล้วกัน
ใช่ค่ะก็น้องยิปซีนะคะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานแม่พึ่งนะคะก็ศิลปินของเราเนี่ย
จ้ะ เยอะมากๆเลย
เยอะมากมายเลยนะคะ
ทุกคืนจะมีนักร้องดังๆที่ท่านรู้จักกันดีแล้วก็นักร้องที่จะนำเสนอเพื่อเป็นการเปิดตัวโปรโมทให้ท่านได้รู้จักและอนาคตต่อไปของลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ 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 อะไรนะพรุ่งนี้พบกับพ่อไวพจน์เหรอ
มึงมาคนเดียวแล้วกันกูไม่มากูอยู่บ้าน
พ่อเขาดูอยู่ข้างบน
เหรอ
ค่ะ ค่ะ
พอลูกสาวเขานี่
ค่ะน้องยิปซี
อีกสักเพลงหนึ่ง
พอแล้ว ศิลปินเยอะวันนี้ร้องแค่เพลงเดียว
เอาหนูร้องเพลงเดียวเหรอลูกเอาอีกสักเพลง
ไม่
เอาเพลง
ที่
เอาร้องไปสองเพลง
นึงเหรอ
ตั้งหน่อยได้แหมกำลังจะ
รู้ยัง
อาจารย์เอา
ฟังเพลินเลย
สั่งรักฝากดาวได้ไหมคะ
ได้สักอาจารย์ขอฟังสั่งรับฝากดาวหน่อย
เอาเพลงของคุณพึ่ง
จำเนื้อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เหลือเอาแล้ว
ไม่เป็นไร
หรือจะเอา
เพลงตัวเองก็ได้เอาเพลงตัวเองก็ได้
ผู้ชายในฝันก็ได้ค่ะสนุกสนุกเนาะ
เอา
ดีอะดี
หา ฝันร้ายสิมึง
อันนี้ นี่แฟนหนูนะอย่าว่า
เหรอโอ้ถ้าลูกออกมาจะเป็นรูปร่างยังไงวะเนี่ย
อ้าวสนุกกันต่อนะคะ
ขอบคุณแดนเซอร์ทุกทีมงาน ที่มาจากทางใกล้ทางไกลมาจากสุโขทัยและอีกหลายสถานที่และคุณดาวน้อย
ตั้งแต่เป็นสาวทันการหาผู้ชายและถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันที่หน้าตกละฝันฝันก็พบว่าผู้ชายยอดดี แล้วพาไปเที่ยวดูนะ แล้วพาไปนั่งจูจี แล้วพา ไปเที่ยวชมสวนและเด็ดดอกลำดวนและส่งให้ได้สิ เสียผู้ให้ตั้งหลายคนเสียคนเสียคนตั้ง5-6 ปี ตั้งใจและตื่นตอนตี 4 แม่
หา ทำไมเหรอ
เสียดายจัง
จริงเหรอ
เสียดายจัง
ก็วางคิด
รุ่นนี้รุ่นน่าเสียดายหาไม่ได้แล้วนะ
ประคองเอาไว้ประคองเอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้
อ้าว
อยู่ได้อีกนาน
ไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องวันจะดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระเสียกระซิกและน่ารักน่าดี แล้วเพียนมาอ่อนอ้อซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่า ถ้าถูกลวนลามก็จะทำไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปัก ผมนับอนกนับ ชัดจี ตั้งใจและเดินมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
โอ้โหมึงยังมีความคิดอีกนะ
ความรู้สึกลึกๆ
74แล้วไอ้เวร
ทำตัวให้มันเป็นวัยรุ่นไว้จะได้อายุยืนยาวนาน
ตี 5ไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องปันจะดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสิกน่ารักน่าดี เพียนมาอ่อนอ้อซอ ทำสนอมากดี เอาฟันมาละคิดอยู่ว่า ถ้าถูกลวนลามก็จะทำไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปัก ผมอนก ก็ชัดก็จี ตั้งใจและตื่นมาจะดี
อ้าว
อุ๊ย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  เสียดายจัง
อ้าว
เสียดายจัง
ไม่น่าเลย
เพลงจบปรบมือ
เสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ดังๆครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานของน้องยิปซีศรีสาครด้วยนะคะ
ครับ
บวชลูกบวชหลานก็อย่าลืมหาทีมงานน้องยิปซีศรีสาครไปทำขวัญนาคกับคุณอาทศพลด้วยก็ได้
จะหารวมกันก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีอีกหลายทีมงาน
เราแถมพ่อไวยพจน์ไปด้วย
อ๋อ ว่าบ้าง งานกระจาย
ค่ะ สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของหนูแล้วเดี๋ยวฟังศิลปินท่านต่อไปเลยดีกว่า
ครับ อีกเยอะแยะเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับยำโฟเอสและก็ยิปซีศรีสาครครับ